สวัสดีครับ ผมบ่าวบุญมีสวัสดีครับ สวัสดีครับ กัปตันน้อย <laughs> วันนี้ได้เมนูอะไรของกัปตัน อันนี้นี่ ข้าวต้ม ปลากระป๋องนี่ใส่ปลากระป๋อง เห็นไหมพี่น้องอ๋อกินเบิร์ดบนนอกหลายคักแท้ อะ มาของเนี่ยของพ่อเนี่ย ยำหนมเส้นใส่ปลากระป๋อง เนี่ย
ลวกเส้นใหม่มันก็เลยเละมันก็เลยเละ
ลวกเส้นใหม่เลยมีผักด้วยอ่ะ
ตักใส่ผักกินโลด
กินเลย อืม อืม ถนัดไหม อืมมีกุ้งความพี่น้อง อืม เส้นมุนจักหน่อยไปลวกไหม อืม อ่าไหม แคบหมู อืม หลายเนาะกินเบิดบ่เนาะ อืม
แม่ขอน้ำเปล่า
อืม
ให้พ่อ
อืม นี่เหรอ น้ำอ้อย อืม อืม ลวกเส้น ผมเป็นไหม มุนเลย มันเป็นหยัง แจกมือเอาพี่น้องมา ห่อนขนาดอากาศก็ได้ อืม กินกับลูกใต้ นี่ แม่บ้านเฮ็ดไว้ให้ สองสาวอยู่ไปอยู่ข้างบนแล้วพี่น้อง อยู่น้ำกันบ่ได้ดีกันโดนอัว พี่น้อง มึง ใส่ นี่ นี่ มึงคำไป เผ็ดพอดีคำเลยพี่น้อง ห่อใส่กับผักไป ม่วมใช่เลย อืม ฮ้อนพี่น้อง ร้อน กับข้าวก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ลูกข่อยกินบ่ได้เด้อ <laughs> เป่าเป่าให้มันเย็นก่อน
ถ้ามันสุกให้มันลุกเข้าไปใน
แล้ว ปลากระป๋อง กินเบิดบ่เนาะข่อย มันหลายแท้
กระทรวงค่ะ มันไปลองมันคงแตกมั้ง
โอ้ ฮ้อน ร้อนไหม
เอาลมเข้าปาก
ใส่ออกคลิปนำ กินให้มันแซ่บๆ กินให้มันแซ่บๆ <laughs> กินคำใหญ่ๆ
ยังไม่ได้กลืนเลย ยังไม่ได้กลืนเลย
อ๋อ ฮ้อนแฮง โอ้ย ตาไม่ร้อนเหรอ ดูเหงื่อ
มันร้อนขนาดพัดลมยังไม่เปิด
ขออนุญาตเปิดพัดลม เสียงกะสิบ่ได้ยินไง ไปน้อง ตามเปิดพัดลมพ่อหน่อย ร้อน ไป
เบอร์ไหน
เบอร์ 1
เบอร์ 1 เปิดพัดลมออกมาไกลๆ เลย
มา โอ้ย นั่งแป๊บเดียว เอาฮะ พี่น้อง ข้าวต้มปลากระป๋องกับตัง น่ากินอร่อย พ่อชิมกุ้งหน่อยเด้อ
กุ้งก็
น้องของมาก ฮ้อน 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 เอาทำเลยพี่น้อง ฮ้อนแฮง หลายแฮง กินบ่เบิดดอก เอาละ อ่ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปแล้วบ๊ายบาย